ทรัลเวิลด์แห่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันส้มป่านรับหน้าที่พิธีกรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมพิเศษค่ะ ตามที่ได้สัญญากับทุกท่านไว้แล้วนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ เป็นดาราหนุ่มรูปหล่อนะคะขวัญใจสาวๆหลายคนเลยค่ะ คุณมาร์ชจุฑาวุฒินะคะ เดี๋ยวจะมาร่วมพูดคุยกัน แต่ว่าในวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับเขาค่ะนะคะ วันนี้เรานะคะก็มีงานดีๆค่ะ กับงาน Your Life Your Signature นะคะ ซึ่งเราได้จัดขึ้นอย่างเป็นทางการค่ะนะคะ จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการฉลองในโอกาสครบรอบ สิบ ปีของสยามนุวัฒน์นั่นเอง รวมไปถึงนะคะมีการเปิดตัว Luxury Condo กับ With Signature ทู Midtown สยามค่ะ เป็น Luxury Condominium ระดับ High End นะคะในย่าน Midtown สยาม ซึ่งนะคะแตกต่างในแบบของคุณแล้วก็อยู่บนทำเลที่ดีที่สุดด้วยนะคะ ถือได้ว่าเป็นการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ที่มีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่แตกต่างอย่างลงตัว แล้วก็มีระดับครบทุกมิติด้วยค่ะนะคะในวันนี้ค่ะนะคะโครงการของ With Signature ทู Midtown สยามนั้นนะคะได้เพิ่มความพิเศษแบบครบครัน ด้วยคอนโดมิเนียมที่พักอาศัยแบบ High Rise นะคะมีความสูง สี่สิบเอ็ด ชั้นค่ะ แล้วก็ยังมีจุดเด่นในเรื่องของพื้นที่ส่วนกลาง รวมไปถึงนะคะยังมี Lifestyle Port สี่ ชั้นด้วยนะคะ ที่มีกิจกรรมที่หลากหลายกันค่ะ แล้วก็นะคะยังถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความต้องการของคนที่ใช้ชีวิตในเมืองด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะเขายังเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับพื้นที่สำหรับสังสรรค์แล้วก็ยังทำกิจกรรมต่างๆนะคะ กับมุมมองของ City View จากตึกสูงใจกลางเมือง